สวัสดีค่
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 ะ
ะ
ะ
พวกเรา INTERNชิบนะ
พวกเรา INTERNชิบ
เออ
คะ วันนี้เราก็กลับมา
ค่ะ อืม
comeback
เออ
เออ
มาทำอะไรมาทำอะไร
ซิงเกิล
วันนี้เรากลับมาหลังจากครั้งที่แล้วเราได้ react ไปกับเพลง Pink Venom ของ BLACKPINK นะคะ
เวนอม
แล้วคราวนี้เราก็กลับมาอีกรอบในเพลง title เพลงอะไรคะ
Shut
Shut Down
ShutDown
down
นั่นเองนะคะ
เออ
ซึ่งเราก็ตื่นเต้นมากเลย ซึ่งหลังจากแบบว่าเพิ่งออกไปไม่กี่นาทีเราก็แบบว่า
ตัวแน่นตัวแน่น
รีบมาดูเลยเพราะว่าตื่นเต้นไม่ไหวแล้ว
เออรีบมาดูเลย เพราะเราจะลงเลย
ใจรอไม่ไหวแล้วค่ะ
ก่อนหน้านี้ก็มีตัวอย่างเช่นเคยแต่ตัวอย่างก็คือตัวนี้เป็นแบบแนวใหม่
อืม
teaser คือปังมาก
ดนตรีมีแบบ
ใช่
คือ
ไวโอลินไวโอ
มีการคาดเดาไหม
ตื่นเต้น
ใจ
อืม
คาดเดาตอนแรกคิดว่าเพลงนี้จะเป็นยังไง ใจเจ็บใจปวดหัวใจหัวแตกสลายหรือตุยบุยตุยหุย
มันแบบคิดไหมแต่อาจจะไม่มีอะไรก็ได้นะคะ
อย่า แอบคิดแต่ถ้า ใช่
เออ
ซึ่งอ่ะ
อาจจะมาแบบปังๆเพื่อ shutdown เราไปเลยแบบ
อืม
เออ
ใช
ปังๆ
่
ทำให้เราแบบขีดไปเลยอย่างเงี้ยเหรอ
เออ ใช่ให้ขิดไปเล่ย
ใช
พอ
แต่ตอนนี้ตื่นเต้นมากคืออยากดู
จ้า
แบล็คพิงเขามันสายกระเทยอยู่แล้ว
แล้ว
เออโอเคไปกระเทยไม่เคยได้พัก
อืม
อุ้ย
อืม
เออคือต้อง
รถนี่ก็ต้อง
ขี่รถอีก
รถคือ
มา
แล้วอุ้ยเหมือนฉากบูมบาย่าปะ
รถต้องมายังไงก็ต้องมาคือจริง
มีเขี้ยวมีเขี้ยวด้วย
เหมือนฉากบูมบาย่าปะเมื่อกี้
อืม
โอ้โห
ตัวดูตัวดู
เออใช่ไหม
อุ้ยไอ้นี่
แกดูดิ เฮ้ยแต่เหมือน
ใช
ดูเลยอะอัลบั้มแรกอะ
่ เมื่อกี้ Playing with Fire ปะ
แต่อันนี้ก็เธอกว่า ยีเตอร์ด้วย
อุ้ยช็อตนี้แบบ
เยี่ยเยี่ยเยี่ยมากอื
ๆอืม
ม อันนั้นไง
อุ้ย
บุมบาย่า
บาดาบิงบาดาบิงบาดาบุงอย่างเงี้ย
น้องเลิฟ
ขับรถอีกแล้ว
วันนี้มาแบบ clean clean เนาะแบบ
เออ
ใช่
ขาวๆสว่างสว่าง
ปิดประตู
อุ้ย
นี่ไงอันนี้เออ
อุ้ยชอบอ่ะ
อันนี้เพลงอะไรนะ
คิวเอ๊ะ
ดูดูดูหรือเปล่า
ใช่ไหม นั่งบนโลกอะไรสักอย่าง
วิสเซล
อันนี้ไอเนี่ย
เออวิสเทิล
เฮ้ยอันนี้ก็เออใช่ปะ
ฉากตอนขึ้นรถก็นึกถึง Kill This Love เนาะที่แบบขับรถ
เออใช่
อืม
อือหือ
มาคนละสีเลยจ้า แดงเขียว
สดใสมาก
ฟ้าดำดำหรือเปล่าเนี่ย
อันนี้เป็นรูปโปสเตอร์ป้าน่าจะไม่ผิด
อืม
clean มากอะเหมือน back to basic ปะ
เล่นสีดีเนาะ
ใช่
เนาะ feel แบบ back to basic จากความเยอะกลายเป็นความ clean อะไรอย่างเงี้ย
ใช่อันนี้จะดูแบบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
คลีนคลีน
เพลงวิ
Playing with
สว่าง
ไฟเออร์ใช่
Fire
มุมเดิมเลย
อืม
อุ้ยอันนี้มุมเดิม
อันนี้ปะบนดาดฟ้าปะ
อุ้ยดาบชัดดาบก็
Playing with Fire Fire ปะ
คุ้น
ใช่
ไอ้นี่ไงเพลง ที่ได้อ่าน
ๆเออ
ใช่เลย
นี่ ShutDown ShutDown
อืม
สวยมากคือสวยยืนหนึ่งจริงนะคนเนี้ย
ด้านหลังอ่ะใช่เลย
อืม เอาทุกเพลงมารวมกันในเพลงเดียวอ๋อแล้วก็เพลงที่นั่งชิงช้า
ใช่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 
วิสโซปะ
ฉากนี้
โหแต่ซูซิซ่าแซ่บมาก
เอ
ม
อือหื
คราวที่แล้วแค่แบบว่าขอบกางเกงคราวนี้มาแบบทั้งชุดทั้งนี้
อ อืม
จริง
เลยอะ
เยี่ยวยั่วมากแม่ดูเอวดิ
อืมดูเอวดิ
เอวหวานเวอร์
โอ้
โอ้
หลัง
กูเพิ่งเห็นข้างหลัง
โชว์หลังด้วยจ้า
ว้าวมาก
ขับรถกลับตึกแล้วค่ะ กลับบ้านเรากัน
You are อะไรอะข้างบน
อ้าว
อืม
Your area ทุกคุณคือ
อืม
พื้นที่ของคุณเหรอ
มีอีกจุด
เอลแต่ละคนคือแบบ
อืม
สับอะ
เฮ้ยมันนี่ Easter egg บูบายาเมื่อกี้ไม่เห็น
อืม โอ๊ย
ว้าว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 
มันแฝงไปหลายความรู้สึกเหมือนกัน
แต่ถ้า mood อะมันจะดู
ว่า
clean clean เนาะอันเนี้ยแบ่
ใช
นี่มีความ
บแสงสว่างอะไรเงี้ย
นี่มีความรู้สึกว่ามันมองได้สองแบบปะ อีกแบบหนึ่งก็อาจจะเป็น feel แบบ back to basic ใช่ปะแบบทุกอย่างมันกลับมาที่จุดเริ่มต้นอะไรเงี้ยแต่อีกแบบหนึ่งมันก็จะเป็น feel แบบก็กูก็เป็นคนที่ทำให้ทั้งเมืองมันสามารถ shutdown ได้อะไรอย่างเงี้ย
เอาจริงรู้สึกเหมือน BLACKPINK All Star มากเลยอะทุกอย่างรวมกลับมา
แอบมีความ แบบลังเลนิดนึง
ใช่
รวมกันนะ
เออ
รวมทุกอย่างกลับมาแบบ
เขารวมทุกอย่างมาในเพลงเดียว
ตั้งแต่เริ่มเนาะ
หนูอะชอบฉากที่แบบตอนคืออะชอบจีซูอยู่แล้วแล้วแบบฉากที่แบบมีแบบเงินโปรยลงมาโห
อืม เออ
สวย
ว้าวมาก
เหมือนเป็น feel เหมือนว่าเอาทุกเพลงมารวมกันเนาะ
ใช
แต่ว่ามาเปลี่ยนใหม่แบบว่าให้เป็นแบบ
่
อืม
ปรับมาปรับนิดนึงอะเนาะ
ปรับหน่อย
เมื่อกี้มีเห็นอะไรบ้างของฉากเพลงไหนบ้างนะที่เราเห็น
ตอนอันนี้ไงขับรถของโรเซ่อะที่นาง
ใช่
อืม
พูดแบบอ๋ออันนี้ไม่เพลงอะไรนะ
ซึมนั่ง falling เอ๊ะใช่ปะ
ใช่แล้วก็จุดนี่ไงไฟของเจนนี่
อ๋อเออ
เออเอออันนี้ก็อันนี้ดีอันนี้
ใช่
แล้วก็มีนั่งบนโลกของ
ดี
วิสโทปะ
โรเซ่เป็น
เออวิสเตอร์
เพลงวิสโซเนาะ
มันเหมือนกับเป็นเพลงที่แบบว่าเล่าถึงสิ่งที่ผ่านมาเนาะ
อืม
อืม
มันรวมเออ
รวมสิ่ง
ใช่ใช
รวม
ที่ผ่าน่มาใช่
แล้วก็ฉากจีซูอ่ะอยู่ในเพลงอะไรนะที่แบบเป็นนักข่าวนักข่าวนักข่าว
แล้ว
เออใช่เพลง
คิวดิ
อันนั้น
อะไรนะ
สเอ้ย
พูดชื่อเพลงผิดขออภัยด้วยนะคะทุกคน
ขออภัยด้วยนะคะอ๋อฟังเยอะจนลืมไปหมดละ
เออ
แล้วก็
จริง
เออ
ในฉากก็จะมีเหมือนเป็น Easter egg ด้วยเนาะแบบบาง
ซ่อนคำพูด
อย่างเช่นฉากที่แบบว่าเต้นกันแบบ
มีของบูมายาด้วย
กับเต้นท้ายๆแล้วใช่มีเพลงแบบคำบูมบายาแบบแปะข้างบนเลยแบ่บเฮ้ย
บูมายา ใช
อ่ะก็เป็นว่าเพลงใหม่ของ BLACKPINK ShutDown ก็เป็นว่าไปตีความกันเองแล้วกันว่าเขาหมายถึงอะไรเนาะส่วนตัวแล้วก็อาจจะแบบว่ากับแบบ
อ่า
เหมือนเป็นอะไรกลับไปที่แบบความ basic ไหมเหมือน
อืมได้
จุดเริ่มต้น
กับแบบว่า
อืม
กลับไปสู่จุดเริ่มต้น
อ่า
เออก็ใครที่คิดเห็นอะไรยังไงก็
ฝากคอม
ลองฝาก
มาคอมเมนต์
เมนต์
คอมเมนต์กันด้วยนะคะ
ละกันเนาะแล้วก็ฝาก
และครั้งหน้าอยากจะให้เราทำอะไรก็คอมเมนต์ได้นะจ๊ะ
ก็คอม
ได้ค่ะแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะคะแล้วก็กด
แล้วก็กด
กด subscribe
Subscribe
subscribe ให้
ด้วย
ถ้า
ด้วยนะคะ
นะคะ
อยากติดตามคอนเทนต์อะไรก็พิมพ์ไว้ข้างล่างนะคะว่าอยากให้พวกเราทำอะไรใน INTERNชิบ เนาะก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
เศ
ะ
ค่ะ
ร้าเลยอ่ะเศร้าเฉยอ่ะทำไมเศร้าอ่ะ mood มันเปลี่ยนเฉยเลย
บ๊ายบาย แล้วพบกับคลิปหน้า
<laughs> mood เปลี่ยนอันนี้คือเสียใจแบบโชว์แหวน
ถ้าครบ 50,000 ไลค์นะคะก็จิจะเต้นเพลง
ฮะ
ShutDown ให้ดูนะคะ
เอวหวานแข่งกับลิซ่าเมื่อกี้เหรอ
ใช่ คนนี้คนนี้เอวหวานนะคะพูดเป็นเล่นเห็น
ใช่ เอวหวาน
มาเห
โชว์
อย่างเงี้ย
รอ
หน่อย
จริง
เออ
สักแมตช์ไหมนิดนึง
ไม่มี
เออเออ
เอ
อ่
เออ
อ
ต้องใส่เสื้อแหวกเหมือนลิซ่าเมื่อกี้ด้วยนะ
า
แหวก
นี่ค่ะ
เมื่อกี้เสียใจยังไงให้เห็นแหวนนะเออ โอเคไป
5 4 3 2ตกใจสะพรึงกรี๊ดว้ายอยากฟังเลยอะสวยมาก
เอาแบบล็อกล็อกอย่าล็อกล็อกล็อกหน่อยหนึ่งสองสามล็อกหมายถึงล็อกท่าล็อกท่าแบบว่า มึงอยู่กันนิ่งๆอย่าขยับทุกคนไม่ใช่แนวล็อกแบบนี้เอาใหม่มา5 4 3 2ไป
สะพรึง นิ่งไว้โอเคสวยมาก คุณพระ จึ้งจึ้งแรงๆเล่นใหญ่ โอเคโอเค